ครับ วันนี้ผมจะพามาดู มาติดตามการฟื้นฟูต้นยางพารา ของอาม่าทองอยู่นะครับ ที่ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ นะของศูนย์ฟื้นฟูต้นยางพารา แคนดง อัน นี้เราทำไว้9ต้นนะเรา ฉีดจุลินทรีย์คทาเพชรไว้เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เป็นครั้งที่1นะครับวันนี้เราจะมา ดูผลว่า น้ำยางเริ่มมาอย่างซึ่งต้นที่เราทำนี่เป็นรถเป็น ที่มันตายนึ่งนะตายนึ่งมาหลายปีแล้วล่ะ แล้วก็มาวันนี้มาติดตามดูว่าครั้งที่1เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะมา ฉีดครั้งที่2นะครับ
พอดีซื้อยาไว้
ครั้งที่ 1ก็เริ่มมาแล้วครับ
อ่ะ อาม่าครับเดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูนะครับ
อาม่าดูครับ อันนี้แค่ครั้งที่1นะอาม่าอันนี้ครั้งที่1
นะ
เดี๋ยวนะ โอเค
โอ้เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมา
น้ำยางปกติแล้วครับ
แต่ยังไม่ต้องกรีดมันครับอาม่าทิ้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งกรีดมัน
งั้นละ
ทิ้งไว้ก่อน
ใช่ครับให้มันฟื้นฟูก่อนตอนนี้ผมกรีดให้ดูว่ามันมีน้ำยางละ
อย่าเพิ่งกรีดครับ
ยัง
ครับ โอเคเดี๋ยวดู
เดี๋ยว
เอาไว้เอาไว้กี่วัน
ต้นต่อ
ผมมาฉีด วันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วอีกประมาณสัก 4-5 วันผมมาฉีดอีกครั้งหนึ่ง
นะ
แล้วเว้นไปสักอาทิตย์ค่อยเริ่มฉีด
จ้ะ
ครับครับ เรามาดูต้นที่2ครับ ว่า คืออันนี้มันเพิ่งเป็นการ ฉีดฟื้นฟูครั้งที่1นะซึ่ง จริงๆเรานี่เรามาเทสเฉยๆว่าโอเคน้ำยางเริ่มมาหรือยัง แล้วก็เรามาทำการฟื้นฟูโดยการฉีด
อันนี้เปลือกนี่มันจะออกใหม่เนาะ
จุลินทรีย์ คาถาเพชรครั้งที่2นะครับ แล้วเดี๋ยวอีกประมาณสัก7 วันเนี่ยเราก็จะมาฉีดครั้งที่3หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะ ให้ทางสวนเนี่ย ปล่อยไว้ก่อนนะ ยังไม่มีการฉีดจริงๆนะครับก็คือวันนี้เรามาเปิดดูหน้ายางเฉยๆว่า น้ำยางเริ่มออกหรือยังโอเคก็น้ำยางออกแล้ว
โอเค ยางเยอะละ
อันนี้ต้นที่2
ครับ โอเค
ต้นที่2ก็เริ่มมีแล้วครับผม อันนี้วันนี้เราก็จะฉีดเป็นครั้งที่2ด้วย ก็เช่นเคยนะคือ การฉีดเนี่ยเราก็จะฉีด จุลินทรีย์คทาเพชร เนี่ยลงบนพื้นนะฮะลงบนพื้นประมาณ ให้ออกจากต้นประมาณสัก 1-2 เมตรนะเพื่อให้ รากของต้นยางเนี่ยได้รับ สารอาหารที่อยู่ในจุลินทรีย์ของเรานะครับ และอย่างน้อยก็คือจุลินทรีย์จะได้ย่อยสลาย ใบไม้หรือเศษปุ๋ยต่างๆที่อยู่ ในดิน ในขณะเดียวกันเราก็จะฉีดตรงต้นนะ เพื่อให้ ต้นไม้ได้ดูดซึม จุลินทรีย์เข้าไปนะฮะแล้วก็ตัวจุลินทรีย์เองเนี่ย ก็จะได้ ย่อยสลาย หรือกินพวกเชื้อราต่างๆไม่ว่าเป็นราดำราขาวราชมพู ที่มีผลทำให้ เกิดยาง หน้ายางแข็งนะครับ ก็คงจะเป็นการ มาทำเพิ่ม นี่เป็นครั้งที่สองนะครับจำนวน 9 ต้นครับผม